ขนมในตู้เย็นอ่ะมันก็ต้องมีติดเรือไว้
เออ อ่า
เก็บเก็บใส่ตู้ผมบอกเลยเก็บใส่ตู้งานนี้อาเล่นยังไงก็แอตติก
นะ นี่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พบกับพวกเรา
แกชอบดูบอล
อ่าทีมงานแค่ชอบดูบอล
อ่า กับช่วงปากดีก่อนเกม
แมนเชสเตอร์
ซิตี้
อ่า
กำลังสวยแมนซิตี้สัปดาห์นี้วันอาทิตย์สามทุ่ม
คู่แรกของวันอาทิตย์
คู่แรกวันอาทิตย์
อ่า
อ่าจะไปเยือนคริสตัลพาเลซ
อืมของแสลงไหม หลังๆมานี่เป็นไง
มันมันน่าจะไม่ค่อยหวาน
<laughs>
<laughs> ล่าสุดเจอกันในอ่า
หวานเจี๊ยบเอ้ย
อะไรนะ
เอเวครับเหรอ
เอฟเอครับ
เอฟเอครับ
อ่า
ล่วง โดนปาดแชมป์ นะ
อ๋อ
คือเป็นแชมป์เดียวที่หวังลุ้นว่าจะส่งเควินเดอร์บอย
ต้องคุณนะ
เออสักถ้วยก็ยังดี
อ่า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 
อ๋อ
โดน
แต่วันนั้นนี่ไอ้นั่นเหนียวจริงนะ
คริสตัลพาเลซสวนเฉยเลย
ตัวแมนยูเก่าอ่ะชื่ออะไรนะ
อ๋อดีนเหรอ
อ๋ออ่า
ดีเฮอร์สั้นวันนั้นเหนียววันนั้นเหนียวจริงวันนั้น
ดีนเนเธอร์สัน เล่นดีด้วย ซิตี้ไปอะไรไม่รู้ <laughs> อาจจะด้วยปัญหาณตอนนั้นแต่ตอนนี้
อืม
เรากลับมาแล้วครับ
อืมล่าสุดชนะ
นี่
ล่าสุดชนะแมนซิตี้
แมตอืม
เอ้ยชนะ ชนะมาดริด
มาดริด
ล่าสุดชนะ
เออชนะมาดริด
อ่า
มาดริดใช่
เออ
ชนะมาดริด
ฟอง กำลังขาขึ้นเดี๋ยว
ทำให้อลองโซ่โดนปลดไปแล้ว
ยังยัง
ไม่แน่ใจยังไม่ยังไม่ดูข่าวแต่ข่าวร้อนแรงมากถ้าเกิดรถถ้าโดนปลดเราก็ได้เห็นในพรีเมียร์ลีก
น่าจะยัง น่าจะยัง
แต่เห็นมีข่าวว่านี่ว่าจะเอาลาอัวบิโอนอะไรมาคุม
อ่ะ อืมใช่ใช่แ
อ๋อ
ลูกหม้อเหมือนกันลูกหม้อ
ต่ เพราะก่อนเจอเขาบอกว่าถ้าแพ้ซิตี้น่าจะปลด
อืม
อืมแล้วก็
แต่ก็ยังอยู่นะ
แน่นอนก็คาดว่าตามคาดนะถ้าเกิดว่าปลด
ยังไม่ปลดหรอก
อืม
ถ้าเกิดว่าปลด
ผลงานก็ไม่แย่กัน
ก็อาจจะต้องรอเจรจาลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลดึงมาแน่นอนดูตรงเนี้ย
เฮ้ยโหแล้วสล็อตเพื่อนเราอะ
อืม
แล้วสล็อตเพื่อนเราอะ
เขายังเออเซฟตลอดหน่อย
ใช่ไงคุณก็ต้อง save เขาไว้ที่นู่นนะเราโจ้อยู่นู่นแหละไม่ต้องมาอยู่
เออ
แล้วคุณไปแล้วคุณไปชนะเขาทำไม
สเปนน่ะไม่ต้องมาอังกฤษ ผมก็ต้องเอาตัวผมรอดเหมือนกันผม
<laughs>
จะไปไปออฟพวกนี้เหรอ
ไม่แต่คุณก็ตามแค่อาร์เซนอลแค่สองแต้มไงค
เอุอ
ณจะเอาอะไรอีก
ใช่
ฮะ
ทรงๆไปก่อนไม่ได้เหรอเสมอ
เออ
ได้แต่มันคนละลีกกันนู่นจะเป็นลีกไอ้ผมจะโดนไปที
ไม่ใช่ก็เนี่ยคริสตัลพาเลซเนี่ยคุณเสมอก่อนได้ไหมเกมเนี้ยทำไมอะ
ที่นั่นเลย ไม่ได้ เอ้าถ้าผมเสมอแล้วเต็มเขาก็จะอ่างคุณขึ้นไปเรื่อยๆผมกดเขาไว้ยับดีกว่าคุณจะได้ขึ้นมา
อืม <laughs>
เฮ้ย อาร์เซนอลเจอวูแบบกดแน่นอน
วูฟเขาตบอาร์เซนอลได้
เออบวยบวยติด
ก็อาจจะเป็นไปได
อืม
้เออ
คออ่ะเคยได้ยินว่า
บูจะติดคอเลยปืนใหญ่มีอยู่สองแต้มติดคอร้อยลูกบวชอ่ะ
<laughs>
<laughs> จริงโอ้โหเจอมายี่สิบปีแล้ว
งั้นแมนยูก็เกือบไปแล้วครึ่งแรกก็
เฮ้ยพลิกมาได้ตั้งสี่หนึ่งนะฮะ
อ่ะมา
เล่นกันอ่ะ
จะเป็นตัวจริงดีกว่าเรา
ตัวจริงที่คาด
ที่คาด
อ่ะ
ที่คาดดีกว่าที่คาด
เดี๋ยวตัวจริงที่คาดน่าจะทรงเดิมแหละเขาน่าจะได้สิบเอ็ดตัวจริงในอุดมคติของเขาแล้ว
เอา แล้วเขาไม่พักเหรอเฮ้ยเล่นแชมป์ลีกมานะ
อืม อืมประมาทกับไปกับกิตตันปาเลตเหรอ ไม่มีอ่ะ
โอ้โหทำรู้มาได้ตัวจริงตัวสำรองต่างกันเยอะขนาดนั้นเลยไง
ต่างซีซั่นนี้
เหรอ
ใช่คุณภาพดู ชื่อชื่อเนาะ ฤดูกาลก่อนอ่ะอาจจะไม่ต่างมามูดเอย
อืมใช่
คาวินโยเอยใช่ไหมตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาโหดๆมีชื่อทั้งนั้นเลยแต่ฟอร์ม
อ่า อ๋อรู้กันนี้ไม่ดี
เวลาในการเล่นด้วยกันอะไรแบบเนี้ย มันย่ำแย่มากซึ่ง นี่แหละคิดว่าน่าจะเป็นเซตเดิมก่อนเล่นให้นิ่งให้ฟอร์มนิ่งความมั่นใจทีมมาแล้วเดี๋ยวค่อยๆ
อืม
rotation ค่อยๆเปลี่ยนสลับตัวคันเล่น ให้มันคุ้นชินดีกว่าให้คุ้นชินกับความสำเร็จอ่ะอ่า <laughs> ไม่ใช่ลงมามีแต่นักเตะที่แบบท้อแท้ ไม่มีความไม่มีกำลังใจดีกว่ามามุดลงมายังยิงไม่ได้เลยฤดูกาลเนี้ย
อ่า อืม
ลงมาก็อาจจะแผ่วแล้วก็ขาดความมั่นใจลงมาจังหวะแรกจูนไม่ได้จังหวะสองยิงยังออกนอกทิศทางยังไม่ได้จนจบเกมมันจะทำให้ กำลังใจทีม drop ไปด้วยผมว่าไม่ควรจะ rotation
อืม
ถ้าโลก็ให้น้อยที่สุด
ก็ก็ก็ใช่เพราะว่าคือทีมทุกทีมอ่ะมันจะต้องเอายึดสิบเอ็ดตัวจริงที่มันมันมัน
ใช่ใช่
อ่าคลิกที่สุดอ่ะลงไปก่อนอืม
ใช่เพราะว่าสัปดาห์หน้าเหมือน แชมเปี้ยนลีกก็น่าจะไม่มีเตะ ใช่ไหมอาจจะมีคาราบาวปะบอลถ้วยบอล
เหมือนจะใช่นะเหมือน
ใช่ไหมถ้วยถ้วยอ่าอาจจะไปโลเกม
ใช่ อืม
อ่าบอลถ้วยในประเทศมากกว่า
ครับ
สัปดาห์นี้ถ้าโลโลจริงๆนะโฮเอลี่อ่ะเป็นตัวเลือกแรกๆเพราะว่าน้องมันยังเด็ก ก็เป๊ปก็บอกว่าเอ้ยเล่นต่อเนื่องขาอาจจะเพลียได้
อืม
ถ้าโลตำแหน่งแรกอาจจะโลโอไรลี่
ฮิฮิโนริ
กิตโนลี่จะลงมาแทน แต่ยาก ไม่พอไม่มีพอเขาจะโลมีแบบไอ้สัมภาษณ์ว่าอาจจะโลโอไรลี่ man of the match จะมาลิด ยากไอ้หนูเนี่ยแม่งได้ดี คือตัวจริงไม่น่ามี
อ่ะเป็นตัวจริง
น่าจะไม่เกินคาดดอนนารุมม่าแผงแบ็คโฟก็เหมือนเดิมอะโอไรลี่นูนเยส
อืม
อ่าคู่เซนเตอร์ก็วาริโอกับเวเนียส
อ่า
อ่ะแล้วก็ทางรับเจ้าหนูนิโก้คอนซาเลสเพราะว่าโรดี้น่าจะยาว
ครับ ยังเก็บอยู่
อีกสักพัก แล้วฟอร์มกำลังนิ่งไง
เมื่อมีมีกองรับสามตัวไม่เหรอ
ทางรับไหม
เออไอ้นั่นไอ้นั่นเอ๊ะ
ใช่
นี่ใครอ่ะ
ไอ้นั่นชื่ออะไรนะ
ใครโฟสิต
ไม่ใช่อีกคนนึงเลยที่ที่ย้ายจากลีดอ่ะ
อ๋อฟิลิปคาวินฟิลิปอ่ะ
เออ
น่าจะไม่มีชื่อในทีม
ไม่มีชื่อ
ใช่
ใช่ใช่
เลยเหรอ
ไม่ไม่
ใช่ใช่
ไม่
ไม่ใน
ไม่มีชื่อไม่ได้อยู่ในแผนนำทีมครับ
ใช่ไม่มีเลยดีกว่า
ใช่เพราะว่าไม่มีชื่อแม้แต่ทีมสำรองหรือทีมอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าในแชมเปี้ยนลีกจะไม่ส่งชื่อเข้าไปด้วย
อืม ไม่มีใน
ใช่
ใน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 ทีมเลยดีกว่าเออ
จบเลย
อ่า
ใช่จบแล้วนะ
<laughs> อ่ะน่าจะอ่ะน่าสงสารอยู่
อ่าต่อต่อนะต่อนะต่อ
อ่ะแล้วก็ อะไรอ่ะกองกลางกลางคู่
อ่า
น่าจะเป็นฟิลโฟเดนกับ เบร์นาโด
อืม
อันนี้ก็ยึดตัวจริงยาวๆเหมือนกันครับแล้วปีกซ้ายขวาจะเป็นโดคูกับอ่าแจ็คกี้
อืม
อ่า
อ่าเออร์ลิงบาเลนหน้าเป้า
ครับ
ทำคาด
ในเกมในลีกใครนะที่ว่าเปิดแบบไฟอ่ะชื่ออะไรนะผมที่โฟเดนหม่งเข้าไปแบบอย่างพลิกเลยผมชอบมากเลย
แจ็ค ระยานระยานระยานแจ็คกีที่เคยบอกว่าผมมาลิเวอร์ซิตี้ก็เพื่อที่
อืม
เพื่อจะมาแมนยูแมนยู
จะอยาก อยากยิงแมนยู
ผม
แต่
เออ
ชอบเลย
เจอแมนยูเจ็บ
เจ็บไม่ได้ลงโ
อืม
อืมโชคดี
ชคดีไปนะนี่โดนแค่สามศูนย์นะไม่งั้นโดนไขว้ตั้งแต่เนี่ยแล้ว
เฮ้ยโอ้ ไม่ ต่อไปมันอาจจะ
หนีแมนยู
สนใจจะไฟอย่างเดียวก็โดนแมนยูสวนได้นะ
หืม
อ่า
หนีอะไรล่ะตอนนั้นฟอร์มกำลังดีเลยก่อนเจ็บผมบอกเลย
เพิ่งย้ายมาแหมไม่เข้าเพื่อนหรอก
อื มลงมาตอนนั้นมันก็ยิงเลยยิงเลยแล้วมันมามันหยุดยิงตอนที่เจ็บแล้วกลับมาเนี่ย
แมนยูไม่หมูนะครับ
อืม
เอออันดับหกแล้วนะครับ
อืม
เออ
ตอนนั้นยังชนะไม่เป็นเลย
ก็ตอนนั้นไงห้านัดแรกนะไม่เกี่ยวไม่นับ
หลังหลังจากนี้ไง
ยังไม่พอ
อ่าตั้งหลักยังไม่ได้
ใช่ใช่ใช่โอเคเราเวลาหน้าหน้าเราจะเจอกันเมื่อไหร่ล่ะนี่
อ่า น่าจะเดือนกุมภามั้งถ้าไม่ผิดถ้าถ้าไม่ผิดนะอันนี้แค่แค่แค่คร่าวๆน่าจะเดือนกุมภา
หลังปีใหม่เหรอ กุมภาหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
มาวัดกันดูดิว่าไปชนะ
เดือนละผมบอกเลย
อืม
ไปไปไปเยือนแพ้มา
อืม
สามศูนย์
สามศูนย์อ่า
ของหน้าคุณได้ลงไหมเหรอ
ลงแล้ว
เจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บ
อ๋อเจ็บอ๋อเจ็บอยู่เจ็บอยู่โอเคโอเค
เออเจ็บอยู่โธ่
โอเคโอเค
ยิงไปแล้ว
ยิงไปแล้วสองประตูหนึ่งแอสซิสต์
อ่า
แล้วก็ เจ็บใช่ไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อถึงว่าแล้วมันไม่เห็น เอ๊ะกำลังดีไม่อยู่ไม่พูดถึงเดียวเอาคู่นี้ก่อนอะ
นะมาซิตี้นี่แหละเรา
ฟอร์มซิตี้ล่าสุดก็ชนะมาดริด ในลีกก็ชนะมาต่อเนื่อง
อ่าใช่
คิดว่าน่าจะ เอาอยู่ แพ้ล่าสุดแล้วไหนนิวคาสเซิล
อ่านั่นแหละเกมสุดท้ายที่แพ้มาแล้วก็ที่เหลือก็ชนะหมดเลยอ่าอ่านะอืม
เกมเกมสุดท้ายที่แพ้ใช่ ส่วนคริสตัลพาเลซปีนี้ฟอร์มเหมือนจะดีแต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ เขาไร้พ่ายอ่ะใช่ไหมไร้พ่ายยาวเลย
ช่วงอ่า ช่วงแรกๆช่วงช่วงต้นต้น
ใช่แล้วก็เป็นทีมเดียวทีมสุดท้ายมั้งที่แพ้ในพรีเมียร์ลีกอ่ะเพราะว่าเขารักษาฟอร์มไร้พ่าย
ๆใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ยาวสุดยาวกว่าอาร์เซนอลอีกอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่
<laughs> โคตรเดือดแต่อยู่ๆก็ พลิก
ก็
เออน่าจะด้วยทรัพยากรเขาน่าจะไม่เพียงพอพอตัวเริ่มเจ็บ
อ่า ใช่
อะไรแบบเนี้ย
แล้วเขามาเสียพวกไอ เอเซ่อะ
เอเซ่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เอเซ่ตอนมาสุดท้ายด้วยอ่ะ
เอออืม อืมอ่าคอนตลาดปิด
และตัวสำคัญด้วยนะ
แต่เสียเอเซ่ไปอยู่อีกเป็นเดือนสองเดือนไม่เห็นจะแพ้ใครเลยตอนนั้น
<laughs>
<laughs> ไม่มีผลแต่ตอนนี้น่าจะมีผลแล้วเพราะว่าตัวเริ่มมีการเจ็บบ้างพอ rotation
อาจจะ อาจจะมีกรอบมีอะไรมาสิบห้านัดแล้วเนาะเพราะเนี่ยนะนัดสิบหกละ
ใช่ใช่ อืมนี่
แต่
ขออย่างเดียว
ห้านัดหลังสุดก็ ชนะสาม
อย่ามาฟื้นนัดนี้นะ
อืมชนะสามแล้ว
ก็ ก็ก็ถือว่าสูสีนะถ้ามาเทียบสถิติตอนนี้คือ
อืม ใช่ ห้านัด
ห้านัด
พาเลซชนะสามแพ้สอง
อ่าแพ้สอง
ซิตี้ชนะสี่แพ้หนึ่ง
อันนี้ในลีกนะในลีก
แต่มันเป็นของเดือนที่แล้วซึ่งตอนเนี้ย มันข้ามเดือนแล้ว
อืม
อืมอันนี้แพ้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไอ้บ้องอาถรรพ์นะพี่
โอ้
<laughs> มันเป็นแผน
มองกันตานะโอ้
อ่าอ่า เป็นแท็กติกของเป๊ปรู้เชาแล้วไอ้เหี้ยกูได้ไม่ไม่เอาแล้วเออ
อ่า
ต้องได้คู่ด้วยนะ
อืม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนี่เจคีไขว้ไปลูกนั้นอ่ะโดนด่านะมึงจะยิงสวยไหมเล่นง่ายๆก็ได้
เปิดยังไงทำไมได้สวยจังเออ
เออ ใช่เดี๋ยวมันก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนรวยอีก
<laughs>
<laughs> ไม่ได้
แต่ประตูนั้นผมว่า
มันพอดีไปอะ
มันเออมันมันเป๊ะเป๊ะมากเลยอะเปิดมาไฟปุ๊บหลอกทียึกยักทีนึงหลอกกลับมาแล้วไฟปั๊บโฟเดนก็มาปึ๊กพอดี
อย่าง โอ้โห ตอนดูยังงงเลยจะดีใจก็นั่งงงงงก่อนถึงจะโอเคลูกนั้นอะอยู่ๆเอ้า <laughs> มาจากไหน อ่ะ
อ่ะ
สกอร์ที่คาดเลยดีกว่า
อ่ะมาปักดีสกอร์กันเลย
ปากดีก่อนเกมนี่
อืม ผมให้คุณเลยอันนี้
แมนซิตี้ ไปเยือนคริสตัลพาเลซ
อ่ะ หวานเจี๊ยบ
มันเป็นของนะน้ำเปล่านมก้น
นี่
นี่มันเป็นของ ขนมในตู้เย็นอ่ะมันก็ต้องมีติดเรือไว้
เออ อ่า
เก็บเก็บใส่ตู้ผมบอกเลยเก็บใส่ตู้งานนี้อาเล่นยังไงก็แอตติก
นะ นี่
อื
เห็น
ม
นี่
แล้ว
ซื้อแล้วหนึ่ง
ถือแล้วหนึ่ง ฮาแลนด์สามเนี่ยนับไปนะ
อ่าสามละ
แจคีกำลังฟอร์มดี นี่แอสซิสต์หมดเลยสามลูก
อ่า
อ๋
อ๋อ
อ๋อไม่มียิง
อ
ไม่มียิงอะไรยิง
ตกใจเลยว่าจะยิงอีกสาม
ลงลงลงสองคนก็ได้ได้นะ
อืม
ไม่มีใครเล่นด้วยแล้ว
ถ้าเก่งขนาดนั้นอ่ะ
ดีคิดดูดิแบโดวิ่งทั้งเกมอ่ะ
เออวิ่งออกสนาม
อ่ะ อืม
โหนี่ขนาดอายุขนาดนี้แล้วนะยังวิ่งทั้งเกมอีกเหรอ
<laughs> เหนื่อยอะกะเออ เออ เรื่องจริงอันนี้คือแบบ
เออวิ่งก็วิ่งดี
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากฤดูกาลเนี้ยผมคิดว่าเขาจะได้ลงลง
อ่าแบบเออ
พักๆยึดเฉยเลยกลายเป็น
ตัวหลักไป
ในแผนที่เราจะเป็นไรเดอร์แจกี
อืม อืมอืม
นี่โฟเดนไอ แบโดเฉย
เออ
<laughs> งงเลยแจกีแอสซิสต์ให้อาร์เลน สามลูก
อ่าไปละสาม
ฟิลโฟเดนติดไฟ
ปี
ในลีกนี่ยิงต่อเนื่อง
ไม่มีเขาไม่ได้นะตอนเนี้ยเออฟอร์มเขามาจริง
ไม่มีเขาไม่ได้ โฟเดนร่างพราม
ใช่
เขากลับมาแล้วและนัดนี้แหละเขาจะแก้แค้น
ใช่
คริสตัลพาเลซ ผมว่าอาโฟเดนมีสองลูก
อ่ะห้าละ
อาร์เลนแอสซิสต์หนึ่งโดคูแอสซิสต์หนึ่ง
อ่ะ
ให้กับโฟเดน
อืม
อ่าประตูต่อศูนย์แล้ว
อ่า
อ่ายังไม่พอ
เดี๋ยวให้พออีก
นักเตะซิตี้ไม่ได้มีแค่สามคน
เนี่ยเดี๋ยว่
นี เจอรามี่โดกูนี่ร่างร่างร่างเทพแอสซิสต์มาแล้วหนึ่ง เลี้ยงกินเส้นขึ้นมานาทีที่เจ็ดสิบเก้า
ยิงออก
อ่าแตะหลบเข้าใน
อ๋อ
หลบกองหลัง
เออ
สามตัว
เออเหลือแต่ประตู
นะ
สุดสุดเส้น
อืม
เหลือแต่ประตูโล่ง
พอ
เซนเตอร์เคฮีจะเข้ามาบล็อก
ๆอ่า
เป็นไง
เสียบปุ๊บ
ขาหัก
โดคูโดดหลบได้ ปั่นลูกนี้จนเสา
อืม
แล้ว
<laughs> จนเสา <laughs> ปั่นอย่างสวยจะบอกว่าปั่นสวยมากลูกนี้แต่จนเสา
แค่นั้นโอ้โห อ๋อ
เล่ามาตั้งนานนะ
อืมโอไรดี้เก็บได้
อืม
นี่
อืม
ซัดแถวสองใครเห็นก็ว่าเข้า
ออก
เข้ามือ
หกศูนย์
เนเดอร์
นี่
เนี่ยบอกเลยลูกนี้หกประตูต่อศูนย์แมนซิตี้ กระย่ำ กระยางชื่ออะไรปราสาทเรือนแก้ว
กระดาษเรื่องแก้ว
ปราสาท
นี่เออใช่ไหมเรือใบจนกำแพงนี่
ชน ชน
ชนแก้มแพง
ปราสาทแตก
เออแปลกๆปราสาทแตกใช่
เออชนประสาทดิ
แก้วมันจะไปทนเรือได้ไงวะนี่
เออ
หิมะน้ำแข็งผมยังฝ่ามาแล้วเลย ราชันผมก็กดมายับคุณเป็นใครกันครับนี่
อะไร
อ่ะ พอประมาณ นิดเดียวเนี่ยมัน
หกแล้วครึ่งโหลนะ
ครึ่งโหล
นิด
นิดเดียวสร้างสถิติไปเลย
ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วครับ
อืม
อืมคุณยังยิงก็สี่หนึ่งได้เลยทำไมผมจะยิงก็หกศูนย์ไม่ได้
ผมไม่ได้ยิงพาเลทนี่
พาเลซที่สี่แมนซิตี้ที่สอง
<laughs> เออ
ศึกแย่งจริงแชมเปี้ยนลีกนี่ผมเปิดตางให้คุณเลยนะ
อ่า
ผมยิงเขาเนี่ยหกศูนย์เนี่ยเขาจะเหลือลูกได้เสียแค่สองลูก
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
สามศูนย์ใช่ไหมชนะบอร์นมัธมาเมื่อกี้
อ่า
อ่ะบวกอีกเป็นเจ็ดแซงเลยทีนี้
สี่
มันมันต้องแซงอยู่แล้วคะแนนมันแซงอยู่แล้ว
โอ้ ใช่คะแนนมันก็เต็ง
คะแนนแซงลูกได้เสียแล้วก็แซงด้วยชิวๆแล้วทีเนี้ยคะแนนเท่ากันก็ไม่ต้องกลัวใครแซงพี่หอยก็ไปพูดไม่ได้ไม่ทันเยอะยิงเยอะอย่างวะ
เออพี่เสือเออพี่เสือ
พี่หอยเขาไม่มีอะไรหรอกอ่า
แต้มเท่ากัน
อืมแต้มเท่ากันก็อาจจะนิดนึงเดี๋ยวเจอกันเองก็ไปค่อยว่ากัน
ใช่ เจอแล้วไง
เจอแล้ว
อ๋อเลขสองไงพี่
เด็ก
อืม
ยิงก็เยอะๆหน่อย
อืม
อืมโอเค ตามนั้นแหละ
หกศูนย์
หกศูนย์แซง อาร์เซนอลขึ้นที่หนึ่งด้วย อาร์เซนอลแพ้หมูบัวติดกอ
<laughs>
แจ้งแจ้งอันนี้แจ้ง
อันนี้เขา
<laughs> ลุ้นเรือ ไปอาร์เซนอลนะครับ
เสมอก็แซงแล้วนี่
นี
เออ่ ไม่เสมอสี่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 เท่า
เท่าเท่ากัน
อ่า
อ่า
ก็เลือกเสีย
ลูกได้เสีย
ลูกได้เสียแซง
ตอนนี้เลือกเสียเท่ากันอยู่
เท่ากันแล้วผมยิงก็หกลูกเขาเสมอ
วัดกันแค่นี้เลยลูกได้เสียแต่เท่ากัน
อ่าใช่ อ่ะแน่นอนเพราะลูกได้ผมเยอะกว่าเขาเท่าตัวอยู่แล้วนี่แค่เสียเยอะไปหน่อย
อันนี้เจอกันยังอาร์เซนอลกับซิตี้
เจอแล้วครับเสมอ
เสมอ
ใช่เสมอในบ้าน
บ้านใคร
บ้านเขา
อ๋อ
อืม
โอเคก็มีภาษีเยอะมาอยู่ตอนนี้อ่าโอเค
เดี๋ยวเจอเออใช่ไหม เดี๋ยวไปเจอในบ้านแล้วเสร็จผมแน่นอนปีนี้ผมปั๊บครับเก็บกระเป๋า
เย้
เวลาของจานแล้วหนูนี่
นี่
อาร์เตต้าคือลูกศิษย์นี่
สุดล้างทูระวังนะ
อืม ล้างมาแล้ว
อ๋อล้างมาแล้ว
มึงเคยล้างมาปีที่แล้วล้างไปกลางกลับเลย
ล้างมาพี่แล้วอ่ะฮาแลนด์บอกอะไรวะฮาแลนด์ฮาแลนด์ไม่ออก
ไอ้
โอ้
ไอ้ต้า
เก็บตัวหน่อย <laughs> ตัดเรียบร้อยเลย
ฮาแลนด์ด่าอาร์เตต้าเตรียมตัวหน่อย
อืมใช่แล้วด่าไปอะไรนะกองหลังเขาอะกองหลังตัวใหม่ที่ไม่ลงสักทีหรืออ๋อเจ้าหนูอะไรสักอย่างนึงอะของอังกฤษอะเด็กเด็กเด็กดาวรุ่งอะ มึงใครวะ <laughs> เรียบร้อยเลยเหี้ยโดนยิง
อ๋อไอ้แบ็คซ้ายแน่เลย
เออน่าจะ
อ่ะเกมนี้
เพราะ
สรุปแล้ว
หกหกศูนย์
นี่
เน้นๆยิงให้รู้ซะบ้างว่าพื้นที่ตรงนี้มัน ไม่ดีพอยังอยู่ไม่ได้หรอกเต็มที่เองได้ไปแค่ยูโรป้าแหละคริสตัลพาเลซ
เย็นเออ่
นี
เอาวะ
อ่ะ
มา
มามาดู
<laughs>
มาดูกันเออ
กันนี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่กดคอมเมนต์
ใครอยากตีปากมันบอกผม ผมจัดให้
<laughs> อ่ะโอเค
เขาคอนเซ็ปต์เขาแหละปากดีก่อนเกมเขา
เออ
ปากดีก่อนเกม
ให้เขาให้เขาให้เขา
นะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับปากดีก่อนเกม
ครับ
หลักๆของเราจะมีกันสองคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ แต่
เนื่องจากพวกเราไม่ใช่เซียนไม่ใช่เซียน
อืมไม่ใช่เซียนไม่ใช่เซียนพวกเราแค่
เฮ้ย ชอบดูบอล
อืม
เอ้ย ดังๆ
เราก็รู้จักชื่อนักเตะหลักๆก็คือไอทีมที่เราชอบนี่แหละ
ชอบ
ใช่
นะทีมอื่นก็
รู้จักอยู่แค่นั้นแหละ
เออเออรู้จักอยู่แค่เนี้ยแล้วสามปีลึกลงไปหน่อยไม่รู้จักแล้วดูไม่ทัน
เออ นี่ เออ
<laughs> เราแค่ชอบดูบอลเฉยๆอ่า
ครับอ่า
โอเคเราวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน
อ่ะ ครับผม
อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่ ฝากฝากก่อนฝากก่อน
ฝากไหม
ฝากก่อนฝาก
สักหน่อยก็ได้
อ่าฝากก็ได้
อ่า
อ่ายอด subscribe ตอนนี้เราสองสามสี่
อ่า
ครับ
อ่าก็ฝากกดติดตามให้เป็นหนึ่งสองสามสี่นี่หวังว่าอย่างนั้น
อ่
ไปเรื่อยๆ
หวังหวั
า
ไปเรื่อยๆว่า
งว่าเร็วๆนี้นี่
ใช่ใช่
แล้วก็ฝากเอาไว้ที่แค่ชอบดูบอล at gmail dot com เผื่อใครผ่านมาเห็นแล้ว
ครับ
อยากสนับสนุน
ชอบเอ้ย ไอ้พวกนี้มันปากดีจังวะนี่
เออ
อ่า
ใช่ไหมนี่เล่าเรื่องฟุตบอลปากดีขนาดนี้ผมโฆษณาสินค้าให้คุณผมปากดีขนาดไหน
เฮ้ย ขายของเก่ง
ขายของเก่ง <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องลาไปจริงๆละ
ครับ
ครับ เวลาพอสมควรเราสามคน ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ